การกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลครับในปีนี้ครับมีการส่งเสริมเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะครับแล้วก็เทศกาลสงกรานต์ให้ไปท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับรวมทั้งเส้นทางครับรายละเอียดเส้นทางนะครับการท่องเที่ยว 72 เส้นทางศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวและงานมหาสงกรานต์ที่บริเวณท้องสนามหลวงครับจะมีจัดกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์นะคะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีพวงเพชรค่ะอย่างที่ทั้งสองท่านนะคะได้พูดไปแล้วค่ะว่าปีนี้การจัดงานเทศกาลสงกรานต์ของเรายิ่งใหญ่จริงๆค่ะเนื่องด้วยทางต้องขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมค่ะที่นำพาเทศกาลสงกรานต์ของเราประกาศให้ชาวโลกได้รู้นะคะก็ผ่านการประกาศจากยูเนสโกค่ะรวมทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ค่ะก็ต้องทำงานร่วมกันกับท่านรัฐมนตรีพวงเพชรด้วยค่ะ โดยจากที่บอกไปแล้วนะคะว่าเราได้ขึ้นทะเบียนของยูเนสโกฉะนั้นปีนี้ก็ต้องพิเศษหน่อยนะคะก็คือเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ค่ะจริงๆแล้วทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะมีการสนับสนุนแล้วก็จัดงานในทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะแต่ปีนี้ค่ะเรามีงาน มหาสงกรานต์ World Water Festival ค่ะเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 นี้ซึ่งจะมีการจัดนะคะใครอยู่กรุงเทพนะคะก็อยากให้ทุกๆคนไปเที่ยวกันเยอะๆค่ะที่ท้องสนามหลวงจัดตั้งแต่ 11 ถึง 15 เมษายนนี้นะคะกิจกรรมเยอะมากๆเลยค่ะก็คือมีทั้งคอนเสิร์ตมีทุกวันเลยมีการแสดงโดรนทุกวันเช่นกันนะคะแล้วก็มีการจัดอัตลักษณ์ทั้ง 5 ภาคค่ะแล้วก็มีการโชว์ของซื้อของขายของดีของแต่ละภาคนะคะเป็นพวก OTOP ค่ะและที่สำคัญค่ะมีขบวนพาเหรดของแต่ละจังหวัดมาถึง 16 ขบวนนะคะแล้วก็มีขบวนของ Soft Power ด้วย 4 ขบวนค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านค่ะให้มาเที่ยวกันที่กรุงเทพนะคะส่วนใครไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไม่เป็นไรนะคะคือสามารถเที่ยวได้ในทุกๆจังหวัดเลยค่ะแล้วก็เพียงแต่ที่กรุงเทพปีนี้เราจัดค่อนข้างใหญ่มากๆรวมถึงมีโดมน้ำขนาดใหญ่ด้วยค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านค่ะส่วนเส้นทางวัดค่ะท่านรัฐมนตรีพวงเพชรพูดไปเยอะแล้วนะคะมีตั้ง300กว่าวัดก็เชื่อว่าทุกๆท่านค่ะสามารถกระจายเที่ยวได้ทั่วประเทศไทยนะคะก็ทางททท.เองก็สนับสนุนแล้วก็ทำงานร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ท่านพวงเพชรในการที่จะเปิดเส้นทางใหม่ๆเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติค่ะสามารถเลือกที่จะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
72 เส้นทางนะครับเส้นทางสายศรัทธานะครับมีตัวอย่างไหมครับว่าเราจะสามารถไปที่ไหนได้บ้างครับ
ท่านพวงเพชรมีไหมคะ ไปทุกภาคเลยนะคะ
ไปได้ทุกภาคเลยนะครับ
ของเรามีสามเดี๋ยวผมขอเปิดโพยนิดหนึ่งนะเราจะมีแบบว่าเส้นทางไหว้พระธาตุนะคะรวมทั้งมีเส้นทางตามรอยพระเถราจารย์แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นตามรอยพญานาคค่ะคือคิดว่าอันนี้ทุกท่านลองไปเที่ยวดูนะคะคือสามารถเที่ยวได้ทั่วไทยจริงๆค่ะ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับต้อนรับนะครับเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดครับขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับให้ท่านรัฐมนตรีทั้ง3ท่านครับ
ค่ะและเช่นเคยนะคะลำดับถัดไปนะคะก็ต้องบอกว่าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะคะในส่วนของเทศกาลมหาสงกรานต์ค่ะที่กำลังจะมาถึงแน่นอนนะคะเมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งพูดถึงไปเป็นความสำคัญของเทศกาลนี้นั่นก็คือการสรงน้ำพระนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
แน่นอนครับเดี๋ยวเราเชิญนะครับท่านรัฐมนตรีทั้ง3ท่านนะครับร่วมกันสรงน้ำพระนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับและกราบเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับลำดับถัดไปครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ และลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านฐาปณีเกียรติไพบูลย์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ซึ่งจะเป็นการสรงน้ำพระนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำภูมิภาคครับภาคเหนือนะครับเป็นพระพุทธรูปจำลองพระพุทธสิหิงค์จากวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะและถัดไปนะคะกับภาคกลางนะคะวันนี้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปจำลองพระแก้วมรกตจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหานครค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อสายวัดโพชัยจังหวัดหนองคาย
และสุดท้ายกับภาคตะวันออกค่ะพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
และภาคใต้ครับพระพุทธรูปจำลองพระพุทธสิหิงค์จากหอพระพุทธสิหิงค์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญนะครับ ทั้ง5ท่านนะครับร่วมกันสรงน้ำพระครับเป็นการเริ่มต้นความเป็นสิริมงคลต้อนรับนะครับเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศเพื่อมอบความสุขความเป็นสิริมงคลให้กับประชาชนชาวไทยในปีนี้ครับ
ใช่แล้วนะคะและแน่นอนนะคะ ค่ะแล้วแบบนี้เรียนเชิญทั้ง5ท่านอยู่ตรงบริเวณแท่นสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อให้ช่างภาพของเราได้เก็บภาพในโอกาสนี้สักครู่หนึ่งค่ะ ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะคะซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีเหล่าเทพีนะคะจากแต่ละภูมิภาคที่เรียกว่าเป็นตัวแทนของเทพีสงกรานต์ค่ะวันนี้ก็ได้มาร่วมกับเราในกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการค่ะกับมหาสงกรานต์ World Water Festival ในปี 2024 หรือ 2567 ค่ะ
เรียนเชิญนะครับ ทั้ง5ท่านนะครับขยับขึ้นมาด้านหน้านะครับเพื่อร่วมถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อตนะครับเรียนเชิญท่านต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและ
ค่ะเราจะแบ่งการถ่ายภาพออกเป็น 3 ช็อตด้วยกันนะคะตรงนี้จะเป็นการถ่ายภาพในชุดแรกกันก่อนค่ะ ก็อย่างที่เราได้รับฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะต้องบอกว่าเทศกาลมหาสงกรานต์ค่ะไม่ใช่เรื่องของการเล่นสาดน้ำเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นช่วงเวลาอันดีนะคะที่ครอบครัวสมาชิกทุกคนค่ะจะได้มารวมตัวกันนะคะเรียกว่าเป็นเหมือนกับวันครอบครัว เด็กๆนะคะหรือผู้ที่อายุน้อยกว่าก็จะแสดงความเคารพกับผู้ใหญ่ด้วยการสรงน้ำนะคะรวมไปถึงเรายังสามารถเดินทางไปยังวัดต่างๆที่เป็นสถานที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์เพื่อเริ่มต้นปีใหม่ไทยนะคะด้วยความเป็นสิริมงคลค่ะ
สื่อมวลชนสามารถร่วมบันทึกภาพได้เลยนะครับ และลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญนะครับรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านโชติกาอัครกิจโสภากุลครับขึ้นมาร่วมถ่ายภาพครับ และเรียนเชิญนะครับรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับท่านมงคลวิมลรัตน์ครับขึ้นมาร่วมถ่ายภาพในช็อตนี้ครับ และเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านสมฤดีชินจงครับขึ้นมาร่วมถ่ายภาพด้วยครับ
ค่ะและถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวค่ะท่านอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจค่ะ รวมไปถึงเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดนะคะท่านนิธิศรีแพรค่ะ
สื่อมวลชนนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับกับเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์นะครับเชิญท่องเที่ยวสายศรัทธาธรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 72 เส้นทางทั้งประเทศ
ค่ะและโอกาสนี้นะคะ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านผู้อำนวยการส่วนประชาสัมพันธ์และบริการข้อมูลด้านเอกลักษณ์ของชาตินะคะซึ่งท่านเป็นผู้แทนปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านทิติรัตน์ประกาศสุนทรนะคะได้เกียรติขึ้นถ่ายภาพด้านบนเวทีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
และเรียนเชิญนะครับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับท่านสุดฤทัยเลิศเกษมครับ และเรียนเชิญครับท่านผู้แทนอธิบดีกรมศาสนานะครับขึ้นมาร่วมถ่ายภาพนะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่านี้จะเป็นบรรยากาศนะคะของการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการค่ะกับมหาสงกรานต์ World Water Festival นะคะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่เคยจัดมาและต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะเรายังถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสอันดีใครที่อาจจะกำลังอยากจะไปเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะแต่ละภูมิภาคแต่ละเส้นทางนั้นเราได้จัดเตรียมเอาไว้ให้กับทุกท่านแล้วค่ะ
ครับ และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับเพื่อร่วมบันทึกภาพนะครับ กราบเรียนเชิญนะครับผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกครับท่านสมชายชมพูน้อยครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือค่ะท่านภัทรอนงค์ณเชียงใหม่ค่ะ
เรียนเชิญครับผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางครับท่านอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ครับ
รวมไปถึงท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านอรรถพลวรรณกิจค่ะ
เรียนเชิญผู้อำนวยการภูมิภาค
ค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะถือว่าการจัดกิจกรรมในปีนี้ค่ะเราได้รับการสนับสนุนนะคะจากถึง3หน่วยงานด้วยกัน
ต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงวัฒนธรรมครับ สำนักพุทธโดยสำนักนายกรัฐมนตรี และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ใช่แล้วนะคะปีนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าจะยิ่งใหญ่นะคะอย่างที่เราได้รับฟังกันไปไฮไลท์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นมากมายรวมไปถึงใครที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมพิเศษนะคะที่บริเวณท้องสนามหลวงก็จะจัดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ 11 นะคะไปจนถึงวันที่ 15 เรียกว่าจัดกันต่อเนื่อง 5 วันเต็มๆและขบวนพาเหรดที่เราได้รับชมเมื่อกี้ถือว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าอยากจะไปสัมผัสความยิ่งใหญ่มากกว่านี้ต้องเชิญที่งานเลยนะคะตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 เมษายนค่ะ
และนี่คือการแถลงข่าวนะครับในเย็นทั่วหล้า มหาสงกรานต์ครับต้องขอขอบคุณนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับกับความยิ่งใหญ่ในปีนี้ที่จะเริ่มต้นขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล